กรรมของสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามีความเคารพอย่างสูงต่อทุกคนที่อยู่บนโลกในเวลานี้ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร ทำอะไรลงไป และไม่ว่าพวกเขาจะสวมบทบาทเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง หรือสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด เราบอกคุณอยู่เสมอว่าเราอยู่ในเรื่องนี้ด้วยกัน และนั่นรวมถึงผู้ที่เล่นเป็นฝ่ายมืดด้วย พวกเขาตกลงที่จะเป็นคนร้ายให้กับพวกคุณทุกคน ทั้งที่พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะต้องชดใช้กรรมของพวกเขาหากพวกเขาขึ้นไปในชีวิตนี้ และหากพวกเขาไม่ขึ้นไปในชาตินี้ พวกเขาจะต้องกลับไปสู่ความเป็นจริงในมิติที่3เพื่อชำระกรรมที่สะสมอยู่ในเวลานี้ นั่นคือเหตุผลที่สำคัญมากที่ผู้ที่สวมบทบาทเป็นคนมืดมีคุณ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะให้อภัยพวกเขา และแสดงความเห็นอกเห็นใจพวกเขา และยกระดับพวกเขาด้วยแสงสว่างของคุณ ด้วยพลังงานเชิงบวกของคุณ คุณสามารถบันทึกได้ คุณสามารถนำมันติดตัวไปด้วย หรือคุณสามารถประณามหรือใส่ร้ายป้ายสี ซึ่งจะทำให้การสั่นสะเทือนของคุณลดลงเท่านั้น ทำให้การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ดังนั้นเราจึงแนะนำเส้นทางแห่งการให้อภัย เพราะเรารู้ว่าคุณทุกคนต้องการขึ้นไป และทุกคนต้องการขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เหตุผลหนึ่งที่หลายคนต้องการขึ้นไปคือการหนีความจริง หลายคนเพียงต้องการอยู่ในโลกที่พวกเขาไม่ต้องทำงานหนักในการให้อภัยและเสนอความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น ที่ผู้ทำผิดต่อพวกเขาหรือผู้อื่น เราเข้าใจดีว่าเรายังคงชื่นชมและเคารพทุกคนบนโลก ไม่ว่าพวกเขาจะมีมุมมองอย่างไร เพราะมันยากที่จะอยู่ที่นั่น แต่สิ่งที่เรามอบให้คุณ และสิ่งที่เราจะให้เสมอคือ เส้นทางที่ง่ายกว่า เราจะบอกคุณเสมอว่าเส้นทางไหนที่มีความสุขมากกว่า เส้นทางไหนสั้นกว่า และเส้นทางไหนที่ทำให้คุณเป็นตัวของตัวคุณเองมากขึ้น คุณไม่ต้องการที่จะขึ้นไป เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณต้องการที่จะขึ้นไป และรู้สึกพึงพอใจที่ได้ใช้ถนนสูง ที่คุณสามารถพาคนรอบข้างไปกับคุณ ซึ่งไม่สามารถเดินทางนั้นได้ ดังนั้น เมื่อคุณกำลังคิดว่าจะทำอะไรได้บ้างเพื่อรับบริการมากขึ้น หรือสิ่งที่คุณทำได้เพื่อเร่งกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ คำตอบนั้นง่ายมาก คุณสามารถให้อภัยมากกว่าการประณาม คุณสามารถมองหาแสงสว่างในตัวทุกคน มองพวกเขาเป็นแหล่งที่มาของพลังงาน และชื่นชมพวกเขาจริงๆ สำหรับเส้นทางที่ยากยิ่งกว่าเส้นทางที่คุณอยู่ ผู้ที่เล่นเป็นฝ่ายมืดจะรู้สึกแปลกแยกจากพระเจ้ามากกว่าคนทั่วไปที่ตื่นรู้ ซึ่งมักจะสงสัยอยู่ในบางครั้ง หรือผู้ที่ลืมไปว่าจริงๆแล้วพวกเขาเป็นใคร วิธีหนึ่งในการจดจำว่าคุณเป็นใครจริงๆ คือการเป็นแหล่งพลังงานในการดำเนินการ จงเป็นความรักที่คุณมีอยู่ในตัวคุณ และรู้ว่าความรักที่คุณมีอยู่ในตัวคุณ จะรู้สึกรุ่งโรจน์เมื่อความรักนั้นผ่านเข้ามาทางคุณ โดยไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากที่คุณเรียกมันออกมา มันง่ายมากที่จะรักใครสักคนที่น่ารัก และแน่นอนว่าคุณต้องการเริ่มต้นจากตรงนั้น แต่เราหวังว่าคุณจะไปถึงจุดที่คุณไม่ต้องการให้ความรู้สึกนั้นหายไป ดังนั้นคุณจึงมอบมันให้กับทุกคน และทุกคนที่ข้ามเส้นทางของคุณ เราคือสภาแห่งอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขในการติดต่อกับคุณ